ว่าปีนี้เป็นปีที่ มีรัฐบาล ที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน เป็นรัฐบาลพลเรือนหลังจากการปฏิวัติรัฐประหาร ดังนั้นวันนี้ครับพรรคเพื่อไทยขออนุญาตแถลงจุดยืน ของพรรคดังนี้นะครับ 22 พฤษภาคม 2557 อำนาจอธิปไตยของคนไทยดับสิ้นลง จากคณะรัฐประหารที่ชื่อว่าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ยึดอำนาจรัฐบาลจากพรรคเพื่อไทย รัฐบาลที่มาจากความไว้ใจของพี่น้องประชาชน การกระทำรัฐประหาร คือการกระทำที่ผิดกฎหมาย ทำลายประชาธิปไตย ผลักประเทศให้เดินถอยหลังไปสู่ความถดถอย ภายใต้อำนาจเผด็จการ สิ่งที่เราสูญเสียไปคือโอกาสของประเทศไทย ทั้งที่สามารถ ประเมินมูลค่าได้ และยังอีกมากมายครับที่เราไม่สามารถประเมินค่าได้ พรรคเพื่อไทยขอยืนยันครับว่าเราปฏิเสธการรัฐประหาร ไม่ยอมรับสารตั้งต้นที่อาจ จะเป็นการสร้างเงื่อนไขไปสู่การรัฐประหาร และปฏิเสธการนิรโทษกรรมต่อการรัฐประหารในทุกกรณี ศาลและองค์กรรัฐอื่นๆ ต้องยกเลิกบรรทัดฐาน ที่ว่าการรัฐประหารโดยใช้กำลังอาวุธสำเร็จ เป็นรัฐาธิปัตย์ เราขอยืนยันแนวคิดครับ ให้มีการตรากฎหมายต่อต้านการทำรัฐประหารขึ้น โดยห้ามมิให้ศาลยอมรับการรัฐประหารว่าเป็นรัฐาธิปัตย์ และยืนยันในแนวคิดว่า ความผิดในการรัฐประหารไม่มีอายุความ โดยให้ถือเป็นประเพณีการปกครอง ประเทศในระบอบประชาธิปไตย พรรคเพื่อไทยขอยืนยันอีกครั้งครับว่าการรัฐประหารคืออาชญากรรมร้ายแรงต่อมวลมนุษยชาติ เป็นอาชญากรรมต่อระบบประชาธิปไตย พวกเรายึดมั่นในหลักการครับว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย เราจะร่วมกันต่อต้านการรัฐประหาร การรัฐประหารจะต้องหมดไปจากประเทศไทย การรัฐประหารที่เกิดขึ้นทุกครั้งที่ผ่านมาครับ จะมีข้ออ้างเสมอว่ารัฐบาลประชาธิปไตย บริหารประเทศล้มเหลว อ้างสถานการณ์ที่นำไปสู่การยึดอำนาจโดยใช้กำลังอาวุธ แต่ไม่เคยมีสักครั้งเดียวครับที่การทำรัฐประหารจะนำพาประเทศ ไปสู่ความเจริญก้าวหน้า มีแต่นำไปสู่ความตกต่ำถดถอย และล้าหลังอย่างที่พวกเราเห็นอยู่ตลอดมา พรรคเพื่อไทยครับในฐานะสถาบันการเมือง ในฐานะแกนนำการจัดตั้งรัฐบาลของพี่น้องประชาชนเราจะบริหารราชการแผ่นดินอย่างดีที่สุด เราจะร่วมมือกับคนไทยผู้รักประชาธิปไตยทุกท่าน ไม่ให้การทำรัฐประหารนั้นเกิดขึ้นอีกในประเทศไทย นี่คือ แถลงการของพรรคเพื่อไทยครับที่อยากจะฝากไปถึงพี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตยทุกท่าน นะครับแล้วก็ฝากครับว่า ไปถึง หลายท่านที่ยังมีความคิดว่ารัฐประหารคือทางออกของประเทศ พรรคเรายืนยันครับเราจะร่วมมือกับทุกคนและทุกฝ่าย ที่จะ ป้องกันไม่ให้เกิดการรัฐประหารขึ้นอีก แล้วเราก็หวังครับว่า 22 พฤษภาคม 2557 นั้น จะเป็นการ ทำรัฐประหารครั้งสุดท้ายของประเทศไทยนะครับก็อยากจะให้ทุกท่าน ร่วมมือกันนะครับผลักดันประเทศไทยให้ไปสู่ ประชาธิปไตยในสายตาโลกครับขออนุญาต